ตอนนี้เฮ้าสิไปห้องพักครับพี่น้องมาเช็คอินเรียบร้อยแล้วก็สิไปห้องพัก
Thank you very much. Enjoy.
thank you
Thank you
โอ้ยในตาไม่เดินเลยอ่ะ เดินนั่งรถเลยอ่ะ
วิรถ
สไลเดอร์เหรอ
อะไรด้วยด้วยอ่ะ
ลูกขอยอยากจะเล่นสไลเดอร์พี่น้องเอ้ย
ในแต่จะกล้าลงไหมเนาะให้พ่อลงพาลงนะ
อะไรตามบอกป้าเจ๋วเลยป้าเจ๋วมาเร็วๆบอกป้าเจ๋วป้าเจ๋วเดี๋ยวรอบหน้ามานะ รอบหน้ามานะ บอกเร็ว
เดี๋ยวนะ
บอกป้าเจ๋วกับ
บันไดลงลงแล้วเราลงไปก็เราลื่นเราลื่นอ่ะ
ป้าเจ๋วกับแม่ ฟังก่อนฟังก่อนบอกก่อนป้าเจ๋วกับแม่กับลุงเดี๋ยวรอบหน้าพามานะ เออ คุณตาด้วยนะ คุณแม่ด้วยนะเดี๋ยวรอบนี้มาดูร้านเราก่อนเบิ่งร้านเราก่อนพี่น้องว่าน้ำใสมาก น้ำใสคืออย่างน้ำห้อยวนอยู่ในกอกพี่น้อง ขนาดเป็นคืนยังบุ้ยบุ้ยขี้ดินเลยพี่น้องบุ้ยขยะบุ้ยอย่างเลย
สวยมากเลยอ่ะ
อืม
อยู่ไทยมากสวยแล้วอยู่นี่สวยคูณแบบมากกว่าไปอีก
ใช่ค่ะนี่คือเหตุผลว่าทำไมมาลดีฟถึงยังเป็น destination ที่เอ่อใครๆก็อยากมาเนาะจริงๆพัดก็เคยได้ยินว่าเมืองไทยเราก็มีทะเลที่สวยนะคะ
จริง
แต่ว่าเอ่อพัดไปอยู่ใต้เนาะถ้าอากาศครึ้มๆอย่างเงี้ยน้ำทะเลเราจะเปลี่ยนสีแต่เนี่ยถึงครึ้มยังไงน้ำก็ยังเป็นสีฟ้าเหมือนเดิม
ค่ะ จริงอันนี้แปลกมากเลย
อืมใช่ค่ะ อันนี้เป็นข้อดีของเรา ที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ ด้านขวาจะเป็นห้องอาหารอิตาเลียนนะคะ และด้านซ้ายก็จะเป็นเอ่อ reception กับ Aqua Bar นะคะ ตรง
ค่ะ
เอาเมื่อกี้เหรอฮะ
Aqua Bar ใช่ที่เรา
อ๋อเดี๋ยวเรียน
อ่า Aqua Bar ตรงนั้นมาสั่งเครื่องดื่มได้นะคะอืม
โอ้ยพ่อจับมันจะตกพ่อจับหนูฮะไป
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็ทานอาหารที่ห้องอาหารอิตาเลียนนะคะ
อุ้ยสวยมากเลยอะในกล้องอะแบบ ดูฟินมาก
โอ้ยห้องเราเลขที่อะไหรเนี่ย
หกสิบสองค่ะ
หกสิบสองเลิ
อ๋อนี่ไง
เอ่อของคุณกลับ flight อะไรคะเดี๋ยวขอดูคนเสียงได้อีกที
ศ อืม
ค่ะ ไฟเที่ยงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะประเบื้องต้น
โอเค เออรู้สึกเพราะว่ามากับ FD หรือว่า PG เอ่ย
FD ค่ะ
FD เนาะกลับกับ FD ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมมาเลยค่ะถือให้ด้วยมา
อืม
จะเป็นลมมาก
FC มาดูเร็ว มารีวิวห้องแบบ full option ของเราเหรอคะโอ้
ขออนุญาตนิดนึงนะคะเชิญ
ย โอ้โห
อุ้ยสวยมาก
ห้องใหญ่มากอุ้ยเตียงใครเนี่ย นี่เตียงโกกีหรือเตียงไอสานเนี่ย
มีโลมาไว้ให้ด้วย
อะไรเนี่ยของใครอ่ะ
อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเอ่อภาษาท้องถิ่นนะคะ แปลว่าดีต้อนรับค่ะ
เอานอน อืม
วันนี้สวยมาก
อุ้ยเรามีสระว่ายน้ำด้วยค่ะอะไรตา เปิดไงอ่ะ โอเค อือหือ
เดี๋ยวนะ
ไหนดูซิ FC ดูซิ
พี่นั่นนะถ้าหนูเปลี่ยนชื่อป้ายน้ำแล้วนะแต่เป็นเลขนี้เลย
โอ้โห
พรุ่งนี้ขอให้อากาศดีๆแล้วกัน
ดีใจไหมคะ ชอบไหมคะ
พอพอ
มักหรือบ่มัก มักอยู่บ่จ้า มักบ่จ้า โอเค พี่น้องเบิ้งที่ล่ะลงไปน้ำข้างล่างก็ได้แล้วก็นี่ก็ได้ มีสายยางส่วนตัวพร้อมไป้
โอ
ไปเบิ้งข้างในพี่น้อง
แล้วก็นี้นะคะก็อันนี้เป็น welcome amenity นะคะ ชากาแฟน้ำดื่มขอเพิ่มได้ตลอดเลยนะคะมินิบาร์ในห้องพักอันนี้รวมอยู่แล้วนะคะ
ให้แต่ไม่ลูก
เอ่อแม่บ้านจะเติมให้วันละหนึ่งครั้ง
ครับ
ก็จะเติมให้ก็เอ่อชากาแฟได้ด้วยนะคะ
จบมาก
ขอเพิ่มได้ตลอดเลยนะคะโอเคแล้วก็
โอเค
safety box สามารถใส่รหัสส่วนตัวได้เลยนะคะแต่ว่านี้เอ่อนิดนึงในเรื่องของ hair dryer ค่ะ มันอาจจะต้องใช้ในปลั๊กตรงจุดที่เราเตรียมมาให้เท่านั้นเนื่องจาก power มันไม่เท่ากัน
หมายถึงว่า
เอ่อตัวไดร์เป่าผมนะคะจะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่สามารถย้ายที่ได้
เฉพาะเฉพาะที่กันเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช้เฉพาะเฉพาะที่ที่อยู่ตรงนั้น
โอเคครับ
เดี๋ยวมาดู
อันนี้สามารถโอ้โห
กระเป๋าที่สองใบเดียวนะคะ
ไม่เอาด้วย
มีอ่างด้วย
อ่า
สวยมาก
เนี่ยค่ะ hair dryer อยู่ด้านนี้เสื้อชูชีพอยู่ทางนั้นนะคะ ถ้าเกิดเสื้ออยากน้องใหญ่ไปยังไงเดี๋ยวบอกแพทนะคะเดี๋ยวน่าจะใหญ่ไปเดี๋ยวแพทดูตัวเล็ก
น่าจะใหญ่นิดนึงอยู่
อ่าเดี๋ยวแพทดูตัวเล็กมาให้นะคะไงก็ขาดเหลืออะไรติดต่อแพทได้เลยนะคะก็
ครับ ได้ครับผม
ค่ะ
ส่งข้อความก็ได้ในกรณีฉุกเฉินว่าอะไรก็สามารถติดต่อที่หมายเลขศูนย์ได้นะคะ
ได้ครับ
โอเคตรงด้านนี้ก็จะมี
จบมาก
อันนี้เป็น information นะคะ ตอนนี้เราจะอยู่จุดทางด้านนี้เนาะอ่า any emergency เนี่ยก็คือเอ่อจุดรวมพลเราจะอยู่ที่อ่าหน้าที่ด้านตัว land
ครับ
เนาะอันนี้ for สำหรับเป็น information สำหรับ safety reason เท่านั้นนะคะ แล้วก็
อืม
กรุณาใส่เสื้อชูชีพเวลาว่ายน้ำเนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
พักผ่อนอย่างมี
ขอบคุณ
ครับ
ความสุขนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวข้อความถ้าจะค่อยส่งไปได้นะในในนั้นเนาะโอเค
ค่ะได้ใช่แล้วก็เดี๋ยวน้องจะเอาอาหารมาส่ง ถ้าเกิดว่าอยากพร้อมหรือว่าพักผ่อนอะไรแล้วอะค่ะ ส่งข้อความไปเดี๋ยวแพทจะพารับ แล้วก็พาไปดูพวกเอ่อ facility ต่างๆ รวมทั้ง brief เลย
ได้ค่ะ
เพราะว่ายังไม่ยังไม่ได้ brief information เลยเนาะเพราะว่า
ใช่
ได้ค่ะ
เหนื่อยแล้วทราบเลยก็งั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ
เดี๋ยวทานข้าวเสร็จ ได้
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับผ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวทักข้อความไปนะคะ
ม
ค่ะ
โอ้โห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 
นาริตะ หูอะไรตาขาไปจุ่มน้ำหรือยังนี่
โอ้โห ไม่อยากใช่ไหมไม่อยากเขาอยากกินมากระลองเลยมีชิ้นเดียว
ถึงเมาดิฟ ถึงเมาดิฟแล้วอ่ะ
เนี่ย มากระลองมอดิบกินไหม
อร่อยไหม <laughs> มากระลองมันต้องหวานอยู่แล้ว
อร่อยมาก
เหรอ
คือนะฮะอุ้ย
เวลคัมคุณทิติวุฒิ
อืม
วู้ยจบมาก
พ่อจ๋า
ประมาณนี้ดูดิ
จ๋า
อือหือ อืม
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
พ่อจ๋า
อะไรลูก
จ๋าคุณนี่ดิ
ทีวีก็มี
เทวีก็มี
ให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อนจะเปลี่ยนคลิปนะครับผมพี่น้องบิวจบมาก บิวเลิศมากตอนนี้คือที่สุด อื้อหือ
มันแบบมันใสมากเลยนะ โอ้โห ต้องใส่เสื้อชูชีพลงนะนี่
แต่ร่มเนาะไม่เป็นแต่ร่มเมีย
น่าลงมาก สวยมากเลยอ่ะ จะเป็นลม
เดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟอาหารที่ห้องเราอีกสักครู่ เราก็มาทานอาหารกันนะครับผม
กินข้าวเสร็จแต่ละพูดแล้วเราก็ไป อันนี้เนาะ
คลิปนี้บอกเลยว่า มาแล้วไม่เสียเที่ยวแต่พรุ่งนี้เช้าต้องมาลงนะเพราะอันนี้น้ำขึ้นบอกเขาว่า
ใช่น้ำขึ้น เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาลงก็ได้
แต่มันใส่แห้งแม่ไม่แต่โล่งแม่เมื่อจะได้สวนลงน้ำไปเลยจ้า
จบ
จบ bye bye แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมอันนี้คลิปเปิดโรงแรมนะจ๊ะ
ในแต่วันนี้แต่มาที่เมาอะไรคะ
เมาอะไรคะ เมา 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 ขอบคุณไปไหมภาษาหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค